สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจ Facebook วันนี้จะพาชมรถแห่ แซมสาวนะครับ อยู่สำนักงาน ปรีชามิวสิคออนทัวร์ครับว้า อลังการแท้วะรถนี้ ทำใหม่ครับเปิดชม เปิดข้าง ตู้หมุนนี่ครับตู้หมุน ตู้หมุนก็เสร็จแล้ว <laughs> นี่ มาเจอรถกระบะหัวสุดเลยนี่ทำไม นี่เจ๊สเบิร์มเนาะ ไอ้นี่นั่นชั้นสองไปนี่นักดนตรี ไปเบิกข้างตราวะ ไหนดูตู้หมุนหน่อยสิ ป๊าดนี่ตู้นี่มึง เนี่ยอันนี้ชิดดี
ฝั่งล้อโฟวิวด้วยนะพี่น้อง
เป็นตู้เทอร์โบแปรผันครับ เทอร์โบแปรผันโอ้ ขบวนกระมุนด้วย เว้ยเลยวะ
มา
ต้องจัดแล้ว
งำเธอ โตเธอทำไม
ใส่ได้เท่ากับรถ6ล้อเลยนะ 6 ล้อเลย
สเบิร์มจะพื้นเห็นน่ะ รอเลยอ่ะ
2 4 6 8
อันนี้มันยังไม่รูป
2
นี่ตู้มันอยู่นี่
52 ดอกนี่
ให้ไปทำรถนี่เลย
ตีอันนี้แหละนี่อ่ะตัวนี้สเบิร์มเจียง
รถใหญ่เลย รถใหญ่เลยสเบิร์มเลย
โคตรดีเลย
โอ้ใหญ่ไม่เอาหรอกใหญ่มันเยอะแล้วเอาอันนี้เลยนี่ กี่โลนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10 โลตัวนี้ ไม่ใช่6 โลครับ6 โล 10 โลอ่ะ
ไม่ดังไม่รู้ไป
ดูสิ
โอ้นี่กำลังตีโป่งนะครับตั้งตีโป่งนะ
ทางน้อง ติดความลับไว้รอบมันเห็นเลย
งอ
สร้างซุ่มทำรถแห่
กินในบ้านนอนได้หมด
มารับมือสองครับพี่น้อง
นี่รับมือสองนี่จะเอาคันนี้ไปด้วย
ปกติเราไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ เฮ้ย ไปขโมยของใครมา
ได้
พวกเก็บได้
เฟมซาวก็กำลังจะทำอยู่ครับตอนนี้ตู้หมุนก็ เสร็จแล้วเหลือใส่ตู้
โอ้เก็บรถแห่ได้เลย
ข้างก็เสร็จแล้วเหลือใส่ปู
ตู้หมุนท้ายแล้วก็วิธีเปิดข้างเดี๋ยวพาชมงานเงียบมากเลยสุดยอดเลย
อู้ พืชมาดูสกวร์แล้วมาดูสกวร์ อันนี้ก็จะ เป็น วิธีข้างครับ นี่ไฮดรอลิกด้วยนายสเบิร์มเลย เฮ้ย นี่อยู่ไฮดรอลิกจะได้รถเยอะเนาะ ว่าได้ไฮดรอลิกทมหรือวะ ว่าได้ไมโครตัวนี่ นี่ครับ คุมพลังครับอู้ ทับ1 2 3 4 4แท่น เสียงกลาง ข้างละ4โลเลยเซมซาวนี่เนาะ โลเลยนี่ใส่ไฮดรอลิกตัวนี้ นี่โชคไอไฮดรอลิกตัวใหม่ก็นุย ใช่ไหม เออนี่ตัวทำไมเอ่ย
ลองดึงดูสิ
ตัวใหม่ว้าตีหน้าบ้านเนาะ
ดึง
ดึงไม่ได้เนาะ
นี่เอาที่นี่
เคยจะเอาออกแล้ว
ให้เอาไปใส่
เฮ้ยใส่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งเนาะ
เอาไปใส่รถเราเลย
มามีเอด้วยนี่พี่น้อง คันนี้ไม่ธรรมดามีเอด้วย เนี่ย
เนี่ย
นู่นกลองไฟฟ้าอ่ะ อันนี้ก็เปิดขึ้นบน
มีบันได
ใกล้จะรอแล้วพี่น้อง ส่วนตัวนี้จะเป็นรถขนเครื่องเสียง นี่ครับเซมซาวครับพี่น้อง เซมซาว บุรีรัมย์ นู่หัวหน้า อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นครับ ถ้ามีเครื่องปั่นไหมเนาะ เอาไปด้วยดีกว่า
อุ้ยไม่เอี่ยม
เออหน่าถม
ซี่นี่เลย
หวานใหญ่เกิน
<laughs> ใส่
อันนั้น150 โล
เบรกใส่รถเรา
อันนี้กี่โลอ่ะ60 โล ตอนนี้ไปปั่นเวทีก็ได้ นี่โครงทัดก็มีเอ้าพี่น้อง เฮ้ยยกโครงทัดขึ้นรถนะ ไม่ว่ารถขน ว่าอายุทำไมเห็น รถคันนี้จอดอยู่ข้างนอกเนาะ เห็นไหมที่พี่บอกเองว่านี่ทำไมรถคันขาวจอดอยู่เนี่ย โอ้
เนี่ยรถหลังเอา
นี่ครับคุณน้า
ใหญ่ที่นี่แล้ว
ปรีชามิวสิก
นี่เหรอ โอ้นานอยู่ครับทำเรื่อยๆเรื่อยๆทำคนเดียว
ทำคนเดียว พูดแต่งานสวยจริง งานเนียบเลย
อย่าได้ไปนี่คัน อันนี้มันเล็กเกินเนาะ โลเลยอะคันนี้
เรียงไม่จริงหรอ เออมาไม่ได้นะมันโคตรมันโคตร ไม่ตัดออก
ไม่ตัดออก
มาดู นี่ก็
ได้แล้ว
ใช้ตู้เทอร์โบเหมือนกันเทอร์โบ
เริ่มเสียแล้ว ดูการเข้าทาง
ยังไม่เสร็จถึงไหนเลย
<laughs>
เป็นโกดังเก็บ อุปกรณ์
ไม่มันคุณเข้าได้อยู่แต่
ทำรถแห่ได้ไหมครับพี่น้อง
ไม่โดน
ใหญ่หน่อยตัวนี้
ถ้าแต่ก่อนเคยรู้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้คน
ทนนะเนาะ ถึงไหนถึงกันนะตัวนี้
ได้ อันโยน ห่างอยู่นี่ห่างขนาดนี้
โน่ ไม่เกิดจบ
ทำไมตอนนั้นเข้าไม่ได้หรอ เคยจะเข้ารอบหนึ่งแล้ว ยางเป็นมั้ง ตอนนั้นเราเดียวอีกต่างหากนะ
ไม่ตอนนั้นไม่กล้าเข้า
โอ้
ไปกัดเฉย
อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย